ทำไมสีจิ้นผิงจึงอยากให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาต่ออีกวาระ คำตอบก็คือโจไบเดนฉลาดและน่ากลัว กว่าทรัมป์เยอะ ที่สำคัญในสมัยที่โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีในยุคของโอบามานั้น ไบเดนไม่เคยอยู่ในสายตาของสีจิ้นผิงเลย แม้ว่าไบเดนจะพยายามสานฝันกับจีนด้วยการบีบให้จีนให้เคารพสหรัฐอเมริกาให้มากขึ้น แต่หากวันนี้ไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา จีนจะกลายเป็นลูกไล่ของสหรัฐอเมริกาและสกุลเงินหยวนของจีน จะต้องถูกควบคุมด้วยสกุลเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิม ดูได้จากการขานรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ ด้วยหุ้นในตลาดโลกทะยานสูงเกือบ3เท่าและการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งของกลุ่มทุนธุรกิจในทั่วโลก สัญญาณนี้คือหายนะของจีน และประชาชนในทั่วโลกที่จะต้องเผชิญกับกลุ่มอำนาจมืด ที่จะกลับมาควบคุมกลไกการตลาดโลกในทุกมิติที่รุนแรงเพิ่มขึ้น น้ำมันดิบเริ่มดีดราคาสูงขึ้น การขุดเจาะน้ำมันและแสวงหาก๊าซธรรมชาติในทั่วโลกจะทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิม แต่นั่นไม่ใช่การส่งผลดีต่อประเทศจีนสักเรื่อง ที่เป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาและแสวงหาพลังงานให้กับประชาชนมากกว่า 1,400 ล้านคนได้ใช้ในทุกๆวัน แม้จีนจะมีเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้ามากถึงกว่า 28,000 แห่งในทั่วประเทศ แต่ก็เสี่ยงในเรื่องของอุทกภัยและการดับสูญลงของพันธุ์สัตว์และพืชหลายชนิดที่เป็นแหล่งอาหารของคนในชาติ ปัญหาใหญ่ของจีนจะต้องตามมานั้นคือ การสูญสิ้นลงในการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลก ที่เคยมีอิทธิพลกับทวีปแอฟริกาที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำมันและเหมืองทองคำจำนวนมาก ที่ไบเดนและสหรัฐอเมริกาจะต้องเข้าไปมีอิทธิพลแทนที่ประเทศจีนในทุกๆเรื่อง สิ่งเดียวที่สีจิ้นผิงกับ CCP จีนจะทำได้ก็คือ การพึ่งพาตนเองให้รอด ต่างกันมากกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ตลอดระยะเวลาที่ขึ้นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ทรัมป์ไม่เคยคิดจะไปยุ่งวุ่นวายกับประเทศอื่นๆเลย เพราะมัวแต่เน้นนโยบายของ First America คือปกป้องผลประโยชน์ของคนสหรัฐอเมริกาภายในประเทศเท่านั้น และสะสางปัญหาเรื่องการเสียเปรียบภาษีสินค้ากับประเทศต่างๆ ที่ส่งผลต่อธุรกิจของชาวอเมริกา และการขาดดุลการค้าที่เรื้อรังมาจากยุคของโอบามา ต่างจากโจไบเดนที่มีนโยบายให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปพัวพันกับทุกๆประเทศ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคมในโลก ที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้เล่นเกมเองทั้งหมด หากย้อนไปจริงๆในยุคของโอบามาเป็นประธานาธิบดีและโจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ธุรกิจการค้าอาวุธจะฟู่ฟ้าที่สุดหลายเท่ากว่ายุคของทรัมป์มาก เป็นธุรกิจค้าอาวุธที่น่ากลัวกว่าทรัมป์มาก เช่นใช้อาวุธแลกกับบ่อน้ำมัน และสร้างความขัดแย้งให้กับคนในประเทศชาตินั้นๆ โดยการสนับสนุนให้อาวุธไปเข่นฆ่ากันเอง และในที่สุดก็ส่งทหารเข้าไปยึดบ่อน้ำมันแบบสบายๆ มาเป็นของตนเองอย่างถาวร แถมคนได้ประโยชน์แบบส้มหล่น ก็คือปูตินของรัสเซียที่สนับสนุนอาวุธกับอีกฝ่าย เพื่อผลประโยชน์ในการทำลายแหล่งผลิตก๊าซต่างๆ ให้หมดคู่แข่งไปแบบเนียนๆ อย่างเช่นที่ผ่านมา ความขัดแย้งระหว่างไอเซอร์ไบจันกับประเทศอาร์เมเนีย ที่ทำให้อาเซอร์ไบจันต้องยุติการส่งก๊าซไปขายในยุโรปถึง2 เดือนเต็มๆ สูญเสียรายได้มหาศาล เพราะยุโรปจำเป็นต้องหันมาพึ่งรัสเซียแทน แถมยังได้ขายอาวุธใหม่ๆเพิ่มอีก หลังจากสงครามสิ้นสุดลงในชั่วคราว นี่คือสิ่งที่พรรคเดโมแครตได้ทิ้งขี้เอาไว้ให้กับทรัมป์ไปคอยเช็ดทำความสะอาดให้หมด ในนามของความเป็นชาติของสหรัฐอเมริกา สำหรับประเทศไทยแล้วปัญหาของทรัมป์คือสงครามการค้ากับทุนธุรกิจจีนเต็มๆในทุกประเทศ ที่กลุ่มทุนจีนพวกนี้มีอิทธิพลอยู่ ไม่เกี่ยวกับธุรกิจสินค้าของคนไทยแท้ๆสักรายการ ต่างจากโจไบเดนและแนวคิดของพรรคเดโมแครตที่ไม่สนใจใยดีแยกแยะว่า นั่นคือธุรกิจของใคร หากความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นในประเทศนั้นๆ จะถูกสหรัฐเข้ามาแทรกแซงในทันที ทั้งการเมืองและภาคเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ สีจิ้นผิงกำลังอ่อนแอลง จากการเดินทางมาเกมที่ผิดพลาดในชั่วข้ามคืนไม่นาน และแน่นอนว่าประธานาธิบดีของจีนนั้น ถูกหลอกให้กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มทุน ที่อยู่เบื้องหลังผู้สนับสนุนเงินก้อนใหญ่ ให้กับพรรคเดโมแครตที่ต้องการให้โจไบเดนชนะการเลือกตั้ง ไม่เว้นแม้แต่ WHO องค์กรอนามัยโลก ยังถูกหลอกใช้แบบเต็มๆและทั้งหมด เขารู้จุดอ่อนของทรัมป์คือ ยอมหักไม่ยอมงอ และโผงผาง ไม่ชอบคิดหลายชั้นเหมือนโจไบเดน ที่จะนำสหรัฐอเมริกากลับมาเป็นผู้ครอบครองอำนาจเหนือประเทศในทั่วโลกอีกครั้ง นับจากนี้ไปเชื่อว่าจีนจะฟื้นตัวเรื่องเศรษฐกิจที่ยากมาก แม้สื่อจอมปลอมของ CCP จีนจะสร้างเรื่องโกหกคนทั่วโลก ว่าเศรษฐกิจจีนนั้นดีอยู่ แต่มันใช้กับโจไบเดนไม่ได้ การต่อสู้ในการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกจริงๆ กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มทุนธุรกิจยิว ที่แทบทั้งหมด มีธุรกิจครอบครองอำนาจไปทั่วโลก และเป็นกลุ่มทุนที่หลอกใช้สีจิ้นผิง จนแทบเสียคนนั่นแหละ กับกลุ่มทุนธุรกิจเจ้าสัวจีนที่เน้นหาแต่ผลประโยชน์เข้ากระเป๋าของตนเอง จากข้อขัดแย้งทางการเมืองของประเทศที่มีผู้นำด้อยการพัฒนา การใช้เสื้อสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์สร้างความขัดแย้ง กับเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง อ้างเอาชื่อพระเจ้าแผ่นดินมาปกป้องผลประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง โดยคิดว่าตนเองเป็นฝ่ายชนะ โดยเอาชื่อกลุ่มพลังเงียบที่เทิดทูนสถาบันมาอ้าง แต่จัดฉากโดยการนำเอานักการเมืองนักเลง มาเป็นแกนนำชูป้าย และไปต้อนเอาข้าราชการและเอาเงินไปแจกชาวบ้าน มาสร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นในเรื่องของการเมืองและผลประโยชน์ของตนเอง นั่นยิ่งจะทำให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงประเทศของตนเองได้ง่ายขึ้น และนั่นยิ่งทำให้กลุ่มทุนยิว เข้ามาจัดการในผลประโยชน์ของประเทศไทย และกำจัดกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนไปพร้อมๆกันได้อย่างง่ายดาย ประเทศไทยมีทางออกทะเลถึงสองด้าน และเป็นเมืองเกษตรกรรมเบอร์หนึ่งของโลก ที่อุดมสมบูรณ์ไปทุกอย่าง มีแต่คนอยากได้มาครอบครอง การทำให้คนในชาติอ่อนแอลง ด้วยความขัดแย้งที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นในทุกวัน ในทางการเมืองเอาสถาบันเป็นข้อขัดแย้งกับคนในชาติ มันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากที่จะเข้ามาปกครองประเทศที่ขึ้นชื่อว่า สวยงามที่สุดในโลกได้อย่างง่ายดาย